อาการผิดปกติหลังคลอดแบบไหนที่คุณแม่หลังคลอดต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีอย่าชะล่าใจ เดี๋ยววันนี้เราไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอด ซึ่งเป็นอาการผิดปกตินะคะที่คุณแม่หลังคลอดเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยถ้ามี 11 อาการเกิดขึ้นเนี่ยค่ะเราจะต้องรีบมาโรงพยาบาลทันที อย่าชะล่าใจอย่าลังเลนะคะถึงแม้จะไม่มีรถก็เรียกรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะคะ1669 รถโรงพยาบาลจะไปรับที่บ้าน อาการที่1นะคะสำหรับอาการผิดปกติที่ถือว่ารุนแรงสำหรับคุณแม่หลังคลอดเมื่อกลับไปอยู่บ้านแล้วก็คืออาการมีเลือดออกมากนะคะหลังคลอดเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก1ชั่วโมงนะคะ เต็มผ้าอนามัยทุกชั่วโมงเลยอันนี้ถือว่าผิดปกตินะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอด แล้วก็น้ำคาวปลานะคะหลังจาก4วันไปแล้วไม่มีปริมาณลดน้อยลงเลยมีแต่เข้มขึ้นออกเป็นเลือดมากขึ้น นะคะอันนี้คุณแม่จะต้องรีบกลับมาโรงพยาบาลทันทีหากคุณแม่ออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว อาการที่2นะคะก็คืออาการน้ำคาวปลานะคะที่มีกลิ่นเหม็นมากผิดปกติเน้นนะคะว่ากลิ่นเนี่ยจะต้องเหม็นมากกว่าปกติเหม็นมากกว่าเดิมปกติน้ำคาวปลาก็จะมีลักษณะเป็นกลิ่นคาวๆของเลือดอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้ามีกลิ่นเหม็นร่วมด้วยคุณแม่ต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะอาจจะมีการติดเชื้อในโพรงมดลูกไหม อาการที่3ค่ะก็คืออาการปวดหน่วงท้องน้อยที่รุนแรงมาก คุณแม่อย่าใจเย็นนะคะถ้าปวดมากปวดจนทนไม่ไหวต้องรีบมาโรงพยาบาลทันทีอาจจะมีการติดเชื้อหรือมีอะไรนะคะที่ผิดปกติด้านในภายในโพรงมดลูกหรือว่าอุ้งเชิงกรานหรือเปล่า อาการที่4ค่ะคือคุณแม่มีไข้สูงนะคะโดยไม่ทราบสาเหตุ มีไข้หนาวสั่นวัดไข้ที่ 38-39 องศาเซลเซียสขึ้นไปอันนี้คุณแม่ก็ต้องรีบมาโรงพยาบาลรีบมาพบคุณหมอเพื่อหาสาเหตุแล้วก็ทำการรักษา อาการที่5คือคุณแม่มีอาการปวดศีรษะตาผ้ามัวจุกแน่นลิ้นปี่รู้สึกหายใจไม่อิ่มนะคะหรือว่ามีบวมมากที่บริเวณขาปวดมากที่ขานะคะถ้ามีอาการเหล่านี้คุณแม่ก็ควรจะรีบมาโรงพยาบาลเช่นกันอาจจะเป็นความดันโลหิตสูงช่วงหลังคลอดไหมหรืออาจจะมีลิ่มเลือดอุดตันบริเวณส่วนล่างหรือเปล่านะคะถ้ามีอาการเหล่านี้คุณแม่ก็ต้องรีบมาโรงพยาบาลเช่นกัน อาการที่6ค่ะคือคุณแม่ที่มีอาการเต้านมอักเสบ ปวดบวมแดงร้อนนะคะบางคนเป็นไงมีหนอง ถ้ามีอาการแบบนี้อย่าอดทน อย่ารอนะคะ จะต้องมาพบคุณหมอมาทำการรักษา บางคนอาจจะต้องได้นอนโรงพยาบาลให้ยาปฏิชีวนะกันเลยทีเดียว อาการที่ 7 นะคะ ก็คือคุณแม่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง มีแผลผ่าตัดที่มีเลือดออกนะคะ มีหนอง แผลผ่าตัดแยก แผลผ่าตัดปริ หรือปวดบริเวณแผลผ่าตัดมากรุนแรง อันนี้ก็ควรจะรีบมาพบคุณหมอก่อนนัด ปกติแผลผ่าตัดนะคะ คุณหมอจะห้ามโดนน้ำโดนปัสสาวะลูกหรือโดนอะไรกันแล้วแต่นะคะ จะเป็นแผลปิดผนึกไว้ประมาณ 7 วัน หลังจาก 7 วันก็คือมาเปิดแผลดู ถ้าได้ตัดไหมก็อาจจะตัดไหม แต่ถ้าไม่ได้ตัดไหมก็อาจจะเป็นไหมละลาย แต่ระหว่าง 7 วันนี้อย่าเพิ่งโดนน้ำนะคะ เมื่อตัดไหมแล้วเมื่อเปิดแผลผ่าตัดแล้วถึงจะอาบน้ำได้ อันที่ 8 นะคะ ใครที่คลอดเองตามธรรมชาติ แผลฝีเย็บค่ะ ถ้ามีการปวดมาก บวม แดง แผลแยก แผลปรินะคะ เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะ แผลฝีเย็บของเรา ให้เรานั่งยองๆนะคะ แล้วก็ใช้กระจกส่องดูนะคะ จะเห็นลักษณะแผลหรือให้คุณสามีที่บ้านดูให้ก็ได้ว่ามีแผลเสี่ยงต่อการแยกไหม แผลติดเชื้อไหมนะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้ก็ต้องรีบมาโรงพยาบาล ถ้ามีแผลแยกก็อาจจะได้เย็บแผลใหม่นะคะ อาการที่ 9 ค่ะ คือคุณแม่ที่มีอาการปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะแสบ ปัสสาวะขัด รู้สึกปวดเบ่งปวดปัสสาวะมาก แต่ทำไมปัสสาวะออกทีละน้อย ปัสสาวะทีทั้งแสบทั้งขัดนะคะ คุณแม่อาจจะมีการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ ต้องมาพบคุณหมอนะคะ อาการที่ 10 ค่ะ คือคุณแม่มีการเหนื่อยเพลีย หน้ามืดวิงเวียนนะคะ จะเป็นลมจะวูบอยู่เรื่อยๆ อาจจะหลายสาเหตุนอนไม่พอไหม เลี้ยงลูก ลูกงอแงเลี้ยงยากนะคะ กินอาหารได้น้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณแม่มีอาการหน้ามืดวิงเวียนเหมือนจะเป็นลม อันนี้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวคุณแม่หน้ามืดเป็นลมอยู่คนเดียวอยู่กับลูก2คนนะคะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วก็อาการที่ 11 นะคะ ก็คือเรื่องของภาวะซึมเศร้า คุณแม่ที่มีภาวะซึมเศร้านานเกิน 1 สัปดาห์นะคะ อาการไม่ดีขึ้น ต้องรีบพบคุณหมอเช่นกันนะคะ อาจจะมาพบจิตแพทย์เพื่อทำการรักษา ปกติภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ย ก็จะมีได้อยู่แล้วสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ แต่อาการจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อระยะเวลานานขึ้น แต่ถ้าคุณแม่ที่เป็นภาวะซึมเศร้าหนักๆนะคะ เป็น 1 สัปดาห์แล้วไม่ดีขึ้น ยิ่งจะซึมเศร้ามากขึ้นนะคะ อาจจะมีความเสี่ยงต่อทางโรคของทาง โรคระบบประสาท หรือว่าโรคทางจิตนะคะ ต้องมาพบจิตแพทย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องของ จิตใจภาวะซึมเศร้าก็สำคัญนะคะ อย่าชะล่าใจ นี่คือ 11 อาการนะคะ ของคุณแม่หลังคลอดที่จะต้องมาโรงพยาบาลหรือมาพบแพทย์ทันที หวังว่าคุณแม่ทุกท่านเฝ้าสังเกตอาการตัวเองอย่างใกล้ชิดนะคะ ถ้ามีปัญหาก็รีบมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้เลย กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะ เมื่อเปิดคลิปใหม่ๆลงก็จะได้เห็นกันได้ทันที แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ